ติดกล้องไปด้วยนะหน่อยพี่ว่าว่าฐานยังไม่ทำยังไม่ทันได้ใส่คำสั่งอาจจะสะเทือนหน่อยนะครับช่วงแรกๆร่มเย็นเนาะสบายเลย,เยนะมานะครับสวัสดีนะครับทุกคนครับ <c oughs> <c oughs> ต้องเปิดเครื่องแช่ไว้แช่เอาหนาโลดใจมันป้องอ,อ,อันนี้ปิดเปี่ยมบางมั้งเนี่ยอาจจะเปี่ยมบางนั่นแหเปี่ยมหนานดีนี่านี่น้านะครับทุกคนครับสวัสดีนะครับยี้คุยกับลูกค้าพี่อ้อยอยู่นะอยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับเขา,าพิชชาคาเฟ่<ม>ครับ บรรยากาศร่มร่มนี่ดูอีกแล้วนะลมแรงมากช่วงต้นเคลียบอาจจะสั่นๆหน่อยนะว่าผมผมมาแล้วผมรีบประกอบกล้องนะครับสวัสดีนะครับพี่ออยเป็นปั่นหรอคะด้านล่าย,ยลืมกาแฟไม่ปันป่น ข้าเจียวปั่นหนึ่งก็ข้าเจียวปั่นสองก็แก้เย็นหนึ่งเก็บเพิ่มแล้วช่วงนี้ ลูกค้าที่อาจจะเงียบหน่อยนะครับซอยนี้เงียบมากเลยเพราะว่าทุกคนไปอยู่โรงพยาบาลกันหมดนะครับทุกคนเป็นโควิดกันหมดแล้วนะครับลูกค้าหายไปในหมดนะลูกค้าไปอยู่โรงพยาบาลหมดนะครับโอ้โหพูดเอาหานะครับทุกคนตอนนี้โควิดโอเมก้าเนล่ะบาด โอ้โหหนักหนาเอาการอยู่เหมือนกันนะพี่อ้อยวันละร้อยนะที่อำเภอกาะนวนนะครับใครที่เข้ามาอำเภอก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับหนะ้ากง้ากาใส่กันให้เม็ดชิดแล้วก็ขยันล้างมือกันด้วยนะครับดูชั้นบนพี่อ้อยพี่อ้อยไม่ได้เอาน้าติ่งฟงขึ้นมครับจะสาม,มารถสั่งได้นะครับเพราะว่าวันนี้ลมแรงมากกลัวน้ำติ่งฟง ตกนะครับลมพัดแรงอันนี้เป็นชาเขียว2แก้วนะครับที่มยทำการ แก้ไขออเดอร์ให้ลูกค้าเพราะว่าแก้ลืมนะครับแกชงมาตั้งแต่เช้าแล้วครับตอนนี้ก็บรรยากาศรอบแม่สายเยวว่าสายเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเที่ยงแล้วแหละ <c oughs> มีเป็นเม็ดกาแฟ น้ำถังยอดก็ขายดีนะครับมมว,ว่าหมดร้านค่ะเเตคาเฟ่หน้าขายง่ายเลยผมเคยเห็นดีว,ว่าทําเมนูหนึ่งส่งลูกค้าเป็นเนตคาเฟ่ผสมนมันตินนะว่าอันนั้นก็น่าอร่อยเหมือนกันอัน,นั้นมันจะเข้มข้นนะค,ะครับเหงกับคนหนว่า ไม่ไม่ชอบกาแฟเข็มมากอยากได้โกโก้ไปแซ่ไปทำง่ายขึ้นหรือว่าจะเป็นกาแฟผสมโอวัลตินก็อร่อย ชาเขียวไหมน้อย,ยสวยมากๆเลยทุกคนจริงๆเนี่ยสวยเน,เนื้อ<ท>เนียนด้วยนะเห็นแล้วเกลือน้ำลายเอ,อนะือกเไหมสั่งได้เลยเดี๋ยวอรอถ่ายเสร็จก่อนพี่วยวันนี้คงไม่ไหวนะาการแบบนี้<ต>นะครับต้องมที่สั่งทานมาคะแบบนีะ <c oughs> พี่ไอ้ยใส่ชุดเดียวกันกับวันก่อนเลยนะครับพ่ผมตัดอิดีโอ,อทำไมพี่อ้ยใส่ชุดเหมือนกันจริงๆคนละวันนะครับทุกคน <c oughs> ผมไม่ได้ถ่ายหลายครั้งนะอ,นนอันนี้ถ่ายแบบวันละหนึ่งครั้งเลยนะครับใช่ไม่ได้ลงในรอากันไม่หลายๆคนจะคิดว่าเป็นคลิปเก่าหรือเปล่านะครับเป็นคนละวันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ดูหนยดูยการจัดร้านก็ได้นะครับแงงตนน้ไม่กำลังนั่งตัดคลิปก่อนมาก็เลยเอา้ามาเจอพี่ไอซใส่ชุดุยูนิฟอร์มนี้อีกแล้วช่ไน้ำโอ้กลิ่นหอมซูซาดีจริงๆ อ๋อปั่นมันแท้ตัวผักเลยเริ่มเตรี่ยนอ่าไอเด่นตกเตะตัวอต้องการต่า กินหอมนะครับทุกคนใครมาอ,อยู่ตรงนี้จะรู้เลยว่ากลิน่นมะานาวนี้หอมมากขอ้มีแต่เมนูน่าทาน,นเทนาะ ครับพี่ไอโอนแล้วนะครับพี่ไอ้ มีเครื่องทำกาแฟสดเครื่องปัน่นน้ำแข็งก้านปั่นขนาดเล็กนะใครเปิดหมอปาลาใครเปิดหมอปลาเทียงกันกันกบรัตนาเนี่ยลองรัดเลยนะไม่ใช่ที่ไหนทะเลาะก,กันนะครับอันนี้เป็นเสียงในคลิปให้เปิดไว้ ว่าแถวนีม้มีเรื่องมีเรื่องไหว้ๆโอ้ยพี่อ, <c oughs> อ้อยดูเขาเยื้อมขึ้นมาด้านบนสวยมสวนมสดกับบอรลูนผู้ใดเป็นนัง <c oughs> รัดเสียงคลิปวิดีโอเดี๋ย อันนี้ผมทานนะครับเมื่อวานค่ะว่ายทานอร่อยนะครับสต,ตอเบอรี่นี่จะมีความเปรี้ยวหวานสองนมสดนี่จะมีความหวานมันนะครับอร่อยดีส่วนสต,ตอเบอรี่ด้านบนนี่ก็จะเป็นเปรี้ยวหวานเหมือนกันนะครับอร่อยอร่อยนึงไว้กินกิดท้ายหลังจากโดดหมด มาได้ครับได้แล้วครับไี่าูอีกี่บาทเนี่ยตังทอนครับขอเคิ่มคอานี่คเอาเล็กตัวแดงเลยนะครับตอนนี้ต่ให้จะอินกับป้ารัตนานาหลัง ไม่กลัวแต่คนด่าว่าใครว่าใครคุยกันในร้านเจียงดังจีบปกติพี่ว่ายร้านไม่ใหญ่เจ็บเรื่องตันหลบตันหลบอย่างนี้นะครับเป็นในร้านเนาะเราต้องคุยแข่งแหละนี่เป็นชาให้ปั่นปั่นด้วย ผมว่าว่วจะสนุกกับเสียงคลิปตอนนี้บรรยากาศดีนะครับทุกคนวันนี้แดดร้อนแต่ก็มีลมตั้งแต่เช้าเช้าเลยนะครับลมโกลบทั้งวัน ก็ใส่มีคอมเมนต์จากเอฟซีพี่วาที่ติดตามมานานเขาบอกว่าได้ยินเสียงเครื่องปันพี่วายแล้วสบายใจถ้าแบบว่ารีบๆนะครับอยากให้ความละเอียดเียนะฟันต้งคลิปน,น,นี่น <laughs> แก้วคอฟฟชาคาเฟ่นะครับเป็นแก้วแบรนด์จากร้านพี่วายนะครับในนี้ก็จะมีรายละเอียดเบอร์โทรแล้วก็ชื่อแฟนเพจให้กดติดตามนะครับ เป็นเพจพี่อ้อยเองเนะครับเขียนว่าเขาวิชาคาเพจเป็นภาษาจีนนะ 35. พี่อ้อยเขาจะตอบเองนะครับวิปครีมพี่อ้อยอันนี้ลูกค้าขอเน้นน้อยหรือเปล่าไม่ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นวิปครีมพี่อ้อยหมดกลางอากาศนะจะแก้ขึ้นแกวิปครีมสักคู่นะ <laughs> โอ้โหหมดจริงจริงหมดแล้วเหลือไม่เหลือเลยเหรอไม่มีเลยเรียกว่าตัวเองมีอยู่ถังหนึ่งค่ะสามห้าค่ะนี่ก็ไม่ได้ชิปวิปเคียนก็มีขนมลูกค้าด้วยนะครับ ผมก็นึกว่าพี่อ้อยมีวิปครีมนะพี่อ้อยผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่อ้อยขึ้นไปเอาวิปครีมเพิ่มแล้วหมดสต็อกสร้างง้นเลยพี่อ้อยเสียงโทรศัพท์เข้าหรือเปล่าครับ